เวลาเรานึกถึงบทกวีนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง Sonnet เนี่ย มันมีความรู้สึกเหมือนเป็นภาชนะเล็กๆนะคะ แต่ว่าสามารถเก็บอารมณ์ความรู้สึกที่มันเข้มข้นมากๆของมนุษย์เอาไว้ได้เลย ไม่ว่าจะเป็นความรัก หรือจริงๆก็เรื่องอื่นๆด้วย และถ้าพูดถึงคนที่เก่งเรื่อง Sonnet มากๆ ชื่อของวิลเลียมเชคสเปียร์นี่ต้องมาเป็นอันดับแรก ๆ เลยนะคะ วันนี้เราเลยจะมาคุยกันลงรายละเอียดเรื่องโลกของ Sonnet นี่แหละค่ะ โดยเฉพาะผ่านงานของเชคสเปียร์เลยว่า Sonnet มันคืออะไรกันแน่ แล้วทำไมเขาถึงใช้รูปแบบนี้ แล้วอะไรที่ทำให้งานของเขามันพิเศษ เราจะมาดูโครงสร้างประวัติศาสตร์ แล้วก็ลองมาแกะความหมาย Sonnet เด่นๆ ของเขาสักสองสามบทกันค่ะ ดูว่าทำไมมันยัง touch ใจเราอยู่จนวันนี้ ข้อมูลแล้วก็มาจากบทวิเคราะห์ แหล่งข้อมูลหลายที่เลยค่ะ เริ่มต้นคำถามแรกเลยนะคะ Sonnet เนี่ยลักษณะเฉพาะของมันคืออะไรคะ เห็นว่าเป็นรูปแบบกวีที่โครงสร้างค่อนข้างเป๊ะเลย
ใช่ครับ คือ Sonnet เนี่ยกฎที่ชัดเจนที่สุดเลยก็คือ มันต้องมี 14 บรรทัด อันนี้เป็นกฎเหล็กเลยนะครับ แล้วก็นอกจากจำนวนบรรทัดเนี่ย สิ่งสำคัญอีกอย่างก็คือ จังหวะการอ่าน ที่เขาเรียกว่า iambic pentameter นะครับ
Iambic pentameter ชื่อฟังดูซับซ้อนนิดนึงนะคะ มันคือยังไงเหรอคะ
อธิบายง่ายๆก็คือ แต่ละบรรทัดเนี่ยส่วนใหญ่เลยนะครับ จะมี 10 พยางค์แล้วก็จะมีการลงเสียงเน้นสลับกันไปนะครับ พยางค์เบาสลับพยางค์หนัก เป็นจังหวะแบบเบาหนักเบาหนักแบบนี้ 5 ครั้งใน 1 บรรทัด ลองนึกภาพจังหวะหัวใจเต้น ตุ๊บตับตุ๊บตับอะไรแบบนั้นนะครับ อย่างบรรทัดแรกของ Sonnet 18 ที่ดังๆ Shall I compare thee to a summer's day เนี่ยก็ใช้จังหวะนี้เลย ซึ่งจังหวะแบบนี้มันช่วยสร้างความลื่นไหล สร้างความเป็นดนตรีให้บทกวีด้วยนะครับ แล้วก็ยังมีเรื่องสัมผัสท้ายบทที่ค่อนข้างซับซ้อนเหมือนกัน
อ๋อ ค่ะค่ะ เรื่องสัมผัสนี่เหมือนเคยเห็นว่าจะมีแบบแผนเฉพาะ อย่างของเชคสเปียร์นี่จะเป็น A B A B C D C D E F E F แล้วก็ปิดท้ายด้วย G G แบบนี้ใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ เก่งมากครับ โครงสร้างสัมผัสแบบ A B A B C D C D E F E F G G เนี่ย เป็นเอกลักษณ์ของ Sonnet แบบอังกฤษ หรือที่เรียกว่า Shakespearean Sonnet เลย ก็คือคำสุดท้ายของบรรทัดที่ 1 สัมผัสกับบรรทัดที่ 3 บรรทัดที่ 2 สัมผัสกับบรรทัดที่ 4 ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ ใน 3 ส่วนแรก แล้วไอ้2บรรทัดสุดท้ายที่เป็น GG นะครับ ที่เรียกว่าบทคู่สัมผัส rhyming couplet เนี่ย อันนี้สำคัญมากเลย
สำคัญยังไงล่ะคะ
คือมันมักจะเป็นจุดที่สรุปใจความสำคัญ หรือว่าเฉลยปม หรือบางทีก็ให้ข้อคิดหักมุมไปเลย เหมือนเป็นการปิดท้ายแบบปั้งอะไรแบบนั้นนะครับ
น่าสนใจจังค่ะ นอกจากสัมผัสแล้ว มีองค์ประกอบอื่นอีกไหมคะ ที่แบบว่าเจอบ่อยๆ ใน Sonnet
มีครับ อีกจุดที่สำคัญมากเลย เขาเรียกว่าจุดเปลี่ยนหรือ volta
โวตา
การเปลี่ยนทิศทางของความคิดหรืออารมณ์ในบทกวี เหมือนหักมุมนิด ๆ นะครับ มักจะเกิดขึ้นแถวๆบรรทัดที่ 9 หรือหลังจากนั้น ซึ่งใน Sonnet แบบเชคสเปียร์เนี่ยจุดเปลี่ยนมักจะมาก่อนไอ้บทคู่สัมผัส 2 บรรทัดสุดท้ายนั่นแหละครับทำให้บทสรุปมันยิ่งเด่นขึ้นไปอีก เดี๋ยวเราดูตัวอย่างกันจะเห็นชัดขึ้นครับ
อ๋อ เข้าใจโครงสร้างคร่าวๆแล้วค่ะ ทีนี้อยากรู้ที่มาที่ไปบ้างค่ะ Sonnet นี่เริ่มที่อังกฤษเลยหรือเปล่าคะ
อ๋อ ไม่ใช่ครับ จริง ๆ แล้ว Sonnet เนี่ยมีต้นกำเนิดที่อิตาลีนะครับ ราวๆศตวรรษที่ 13 โน่นเลย คนที่ทำให้มันดังมาก ๆ ก็คือเพทราร์คกวีชาวอิตาลี เขาก็เขียน Sonnet ไว้เยอะมาก โดยเฉพาะชุดที่เขียนถึงผู้หญิงที่ชื่อลอร่า ซึ่งเป็นเหมือนรักในอุดมคติ แต่ว่าไม่สมหวังอะไรแบบนั้นนะครับ แนวคิดเรื่องความรักที่แบบว่าสูงส่งเอื้อมไม่ถึงเนี่ยก็เลยกลายเป็นธีมหลักของ Sonnet ในยุคแรก ๆ ไป
แล้วมันมาถึงอังกฤษได้ยังไงล่ะคะ
ก็ค่อยๆเดินทางมาครับ มาถึงอังกฤษจริง ๆ จังๆ ก็ช่วงศตวรรษที่ 16 ผ่านกวีหลายคนอย่างเซอร์โทมัสไวแอตแล้วก็เฮนรี่ฮาวเวิร์ดเอิร์ลแห่งเซอร์รีสองคนนี้เนี่ยแหละครับที่ปรับโครงสร้างสัมผัสให้เป็นแบบอังกฤษที่เราคุยกันไป แล้วต่อมาก็มีเซอร์ฟิลิปซิดนีย์อีกคนหนึ่งที่เขียนชุด Sonnet ดัง ๆ ออกมา ก็เลยทำให้รูปแบบนี้มันฮิตมากๆในหมู่กวีอังกฤษ ปูทางไว้ให้เชคสเปียร์เลยครับ
แล้วเชคสเปียร์เข้ามาตอนไหนคะ แล้วเขาเขียนไว้เยอะไหมคะเนี่ย
เชคสเปียร์มาในช่วงที่ Sonnet กำลังฮิตในอังกฤษพอดีเลยครับ เขาเขียนไว้ทั้งหมด 154 บทเลยนะ เชื่อกันว่าเขียนช่วงทศวรรษ 1590 อาจจะตอนที่โรงละครปิดเพราะกาฬโรคระบาดพอดี เขาก็เลยมีเวลาว่างจากเขียนบทละครมาเขียน Sonnet แทน แต่กว่าจะได้พิมพ์รวมเล่มก็ปี 1609 นั่นนะครับ ที่น่าสนใจคือเชคสเปียร์ไม่ได้แค่เขียนตามๆกันไปนะครับ แต่เขาเอารูปแบบนี้มาแล้วก็พัฒนาต่อยอดจนมีสไตล์ของตัวเองชัดเจนมาก
แล้วอะไรคือความต่างเหรอคะ ที่ทำให้ Sonnet ของเชคสเปียร์มันโดดเด่นขึ้นมา
จุดนี้สำคัญเลยครับ คือเชคสเปียร์เนี่ยเหมือนเขาจะตอบโต้กับขนบเดิมๆของเพทราร์กนิดหน่อย ที่ชอบเขียนถึงรักสวยๆงามๆบริสุทธิ์สูงส่งเกินจริงอะไรแบบนั้น เขาดูจะไม่ค่อยอินกับการยกย่องบูชาคนรักเว่อร์ๆเท่าไหร่ เหมือนเขามองว่ามันเป็นการเทิดทูนเกินจริงจอมปลอมไปหน่อยนะครับ เขาเลยดึง Sonnet ลงมาให้มันติดดินมากขึ้น สะท้อนความรักที่มันยุ่งเหยิง ซับซ้อน สมจริง แบบที่มนุษย์เราเจอกันจริง ๆ ซึ่งก็ถือว่าท้าทายขนบในยุคนั้นพอสมควรเลยครับ
หมายความว่าเนื้อหามันจะดูเรียลกว่า เข้าถึงง่ายกว่า
ใช่ครับ มีความเป็นมนุษย์สูงมาก Sonnet ส่วนใหญ่ของเขาเนี่ยบทที่ 1 ถึง 126 นะครับ มักจะเขียนถึงชายหนุ่มรูปงาม หรือ Fair Youth ที่คาดกันว่าเป็นผู้อุปถัมภ์หรือเพื่อนสนิทชนชั้นสูงของเขา ส่วนบทหลังๆ คือ 127 ถึง 152 เนี่ย จะพูดถึงสตรีลึกลับหรือ Dark Lady คนนี้น่าสนใจมาก เพราะดูเหมือนจะไม่ได้สวยตามพิมพ์นิยมยุคนั้นเท่าไหร่ คือผมดำผิวคล้ำ แล้วความสัมพันธ์ก็ดูจะทั้งร้อนแรง ทั้งมีปัญหา การเขียนถึงคนเหล่านี้แหละครับทำให้เชคสเปียร์ได้สำรวจความรักในมุมที่มันซับซ้อนมากๆ ไม่ใช่แค่รักหวานชื่น แต่มีทั้งความปรารถนา ความหึงหวง ความไม่ซื่อสัตย์ ความรู้สึกผิด สิ้นหวัง มันเหมือนที่เขาเขียนในบทละครเลยว่า เส้นทางรักแท้ไม่เคยราบรื่น บางทีรักใน Sonnet เขาก็ดูเหมือนแบบว่ากองไฟในถังขยะ <laughs> คือมันวุ่นวาย เจ็บปวด แต่ก็ดึงดูดอะครับ
ไม่ใช่แค่เรื่องรักๆใคร่ๆอย่างเดียวสินะคะ
หรือแม้แต่พลังของศิลปะ หรือบางทีก็โน้มน้าวให้ชายหนุ่มรูปงามมีลูก เพื่อสืบทอดความงามต่อไป อะไรแบบนั้น เรียกว่ามีครบทุกรสชาติของชีวิตเลยครับ
โห ฟังดูมีมิติ ลึกซึ้งน่าสนใจมากๆเลยค่ะ งั้นเราลองมาเจาะดูตัวอย่างกันเลยดีกว่า เริ่มจากบทที่น่าจะคุ้นหูกันที่สุด Sonnet 18 Shall I compare thee to a summer's day บทนี้ดังมากเรื่องความงามใช่ไหมคะ
ใช่ครับ Sonnet 18 นี้ถือเป็น masterpiece บทหนึ่งของเขาเลย เริ่มต้นด้วยคำถามที่เหมือนจะเปรียบเทียบเธอ คนรักเนี่ย กับวันในฤดูร้อน ซึ่งสำหรับอังกฤษแล้ว ฤดูร้อนคือช่วงเวลาที่ดีที่สุดของปีเลยนะครับ อากาศดีท้องฟ้าใส แต่แทนที่จะบอกว่าเหมือนนะ กวีกลับบอกว่าเธอ น่ารักและอบอุ่นกว่านั้นซะอีก more lovely and more temperate
แล้วเหมือนเขาก็เริ่มหาข้อเสียของฤดูร้อนมาเทียบใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ คือกวีก็ชี้ให้เห็นว่า เฮ้ย วันในฤดูร้อนที่ว่าดีเนี่ย มันก็ไม่ได้perfect นะ มันไม่จีรัง ลมแรงๆ ก็พัดดอกไม้สวยๆ ร่วงได้ Rough winds do shake the darling buds of May แล้วฤดูร้อนมันก็สั้นนิดเดียวเอง Summer's lease hath all too short a date. หรือบางทีดวงอาทิตย์ที่เปรียบเหมือน Eye of Heaven เนี่ย ก็ร้อนไป หรือบางทีก็โดนเมฆบังอีก And often is his gold complexion dimmed. และที่สำคัญคือ ทุกความงามตามธรรมชาติเลย every fair from fair สุดท้ายมันก็ต้องเสื่อมไปตามเวลา หรือเจออะไรมาทำให้เปลี่ยนไป ไม่มีอะไรอยู่ตลอดกาล
แล้วตรงนี้ใช่ไหมคะ ที่เป็นจุดเปลี่ยนหรือโวลดาที่ว่า
ใช่แล้วครับ บรรทัดที่ 9 มาพร้อมคำว่า but ชัดเจนเลย But thy eternal summer shall not fade. แต่ฤดูร้อนอันเป็นนิรันดร์ของเธอจะไม่มีวันจางหาย คือจากที่พูดถึงความไม่จีรังของธรรมชาติอยู่ดีๆ กวีก็หักมุมมาประกาศเลยว่า ความงามของเธอเนี่ยเป็นอมตะนะ ไม่เหมือนฤดูร้อนที่ผ่านไป ความตายก็ทำอะไรไม่ได้ Nor shall death brag thou wanderest in his shade.
แล้วทำไมความงามของเธอถึงเป็นอมตะได้ล่ะคะ
คำตอบอยู่ในสองบรรทัดสุดท้ายครับ บทคู่สัมผัสนั่นแหละ กวีบอกว่าความงามของเธอจะอยู่ตลอดไปในบทกวีอันเป็นนิรันดร์ eternal rhymes ตราบใดที่มนุษย์ยังหายใจ ยังมองเห็น so long as men can breathe or eyes can see บทกวีนี้ก็จะยังอยู่ และก็จะมอบชีวิตอมตะให้กับเธอคนนั้น so long live this and this gives life to thee มันคือการประกาศชัยชนะของศิลปะ เหนือกาลเวลา เหนือความตายเลยครับ ใช้ภาษาเพื่อสร้างความเป็นอมตะขึ้นมาจริง ๆ
โอ้โห ฟังแล้วแบบขนลุกเลยค่ะ ทรงพลังมาก ว่าบทกวีมันทำได้ขนาดนี้ แต่ก็แอบคิดเหมือนกันนะคะว่า การที่กวีอ้างพลังในการมอบความเป็นอมตะแบบนี้ มันอาจจะสะท้อนอัตตาของตัวกวีเองด้วยหรือเปล่าคะ
เป็นข้อสังเกตที่น่าสนใจมากครับ คือการตีความแบบนั้นก็เป็นไปได้นะครับ กวีในยุคเรเนซองส์เนี่ยเขาก็มักจะมีความเชื่อมั่นในตัวเอง ในพลังของศิลปะอยู่แล้ว การประกาศว่าบทกวีตัวเองจะอยู่ไปชั่วฟ้าดินสลายเนี่ย ก็อาจจะมองว่าเป็นการแสดงความภูมิใจในฝีมือตัวเองก็ได้ แต่ในขณะเดียวกัน มันก็แสดงถึงความรักความผูกพันที่ลึกซึ้งมากๆ ที่อยากจะรักษาความงามของคนรักไว้จริง ๆ ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่ ผลลัพธ์ที่ออกมาคือบทกวีที่มันงดงาม แล้วก็ยังสร้างแรงบันดาลใจให้เราได้อยู่ดีนะครับ
ค่ะ เข้าใจเลยค่ะ ขอบคุณสำหรับมุมมองนี้นะคะ ทีนี้จากบทที่พูดถึงความเป็นอมตะผ่านบทกวี เราลองมาดูอีกบทที่อารมณ์มันดูจะจับต้องได้ง่ายขึ้น อย่าง Sonnet 27 Weary with Toil บทนี้เหมือนเล่าเรื่องความเหนื่อยธรรมดาธรรมดาเลยนะคะ
ใช่ครับ บทนี้เปิดมาด้วยภาพที่หลายคนน่าจะเคยเป็น คือเหนื่อยมากจากการทำงานหรือเดินทางมาทั้งวัน Weary with toil, I haste me to my bed อยากจะนอนแล้ว ร่างกายมันล้าเต็มที The dear repose for limbs with travel tired.
ฟังดูเหมือนจะได้พักผ่อนสบายๆ แต่ก็คงจะมีแต่อีกตามเคยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ มีแต่อีกแล้ว จุดเปลี่ยนมาเร็วมากบรรทัดที่ 3 เลยครับ But then begins a journey in my head. แต่แล้วการเดินทางในหัวก็เริ่มต้นขึ้น คือถึงตัวจะได้นอนนะ แต่ใจมันไม่ยอมหลับครับ มันเริ่มทำงาน To work my mind when body's works expired. ความคิดมันฟุ้งซ่าน โดยเฉพาะความคิดถึงใครคนหนึ่ง thee ที่อยู่ไกลออกไป For then my thoughts intend a zealous pilgrimage to thee.
อ๋อ การเดินทางในความคิดนี่เองที่ทำให้นอนไม่หลับ ฟังดูคุ้นๆเลยค่ะ เหมือนเวลาเรานอนไม่หลับแล้วคิดถึงใครมากๆ อะไรอย่างนี้ เป็นประสบการณ์ที่น่าจะเคยเจอกันเยอะนะคะ
ใช่ครับ เชื่อมโยงได้ง่ายเลย ความคิดถึงเนี่ย มันทำให้กวีต้องลืมตาค้างอยู่ในความมืด My eyes keep my drooping eyelids open wide ทั้งๆที่เหนื่อยจะตายอยู่แล้ว เขามองไปก็มีแต่ความมืด แต่แล้วจินตนาการ soul's imaginatory sight มันก็สร้างภาพของคนรักถ่าย shadow ขึ้นมาในใจ ภาพนั้นมันสว่างเหมือนอัญมณี jewel เลยนะครับ ในคืนที่มืดมิด hung in ghastly night ทำให้คืนนั้นมันดูสวยงาม beauteous ขึ้นมาได้แวบหนึ่ง อันนี้เป็นการใช้ภาพขัดแย้ง antithesis ที่ชัดเจนมาก ระหว่างความมืดข้างนอก กับแสงในใจ หรือว่าร่างกายที่อยากพักกับใจที่ไม่ยอมหยุดคิด สุดท้ายบทกวีก็จบลงว่า ทั้งกลางวันกลางคืนเนี่ย กวีหาความสงบไม่ได้เลย Lo thus by day my limbs, by night my mind, for thee and for myself no quiet find. เหนื่อยทั้งกายทั้งใจไม่จบไม่สิ้นจริง ๆ ครับ
ความสุดยอดของ Sonnet อย่าง 18 หรือ 27 เนี่ย ไม่ใช่แค่เนื้อหานะคะ แต่เป็นวิธีที่เชคสเปียร์ใช้ภาษาด้วย เขาเหมือนเป็นช่างฝีมือทางภาษามากๆเลยใช่ไหมคะ
แน่นอนครับ เขาเก่งมากเรื่องการใช้กลวิธีทางวรรณศิลป์ หรือ rhetorical devices เนี่ยเพื่อสร้างผลกระทบทางอารมณ์ จังหวะ แล้วก็ความหมายที่มันลึกซึ้งขึ้นไปอีก
พอจะยกตัวอย่างกลวิธีอื่น ๆ ที่น่าสนใจใน Sonnet ของเขาอีกได้ไหมคะ
ได้ครับ มีเยอะเลย นอกจาก antithesis ที่เราเห็นใน Sonnet 27 ไปแล้วเนี่ย เขายังใช้อย่างเช่น การซ้ำคำ anaphora คือขึ้นต้นประโยคหรือวรรคด้วยคำเดิมซ้ำๆเพื่อเน้นย้ำ อย่าง Sonnet 66 เนี่ย ขึ้นต้นหลายบรรทัดด้วยคำว่า and เพื่อร่ายยาวความเลวร้ายต่างๆ ในโลกที่ทำให้เขาเบื่อชีวิต หรือ Sonnet 135 ที่เล่นคำว่า will ซ้ำๆ ซึ่งอาจจะหมายถึงชื่อเล่นเขาเองหรือความปรารถนาก็ได้ อันนี้มีเล่นในนิดนึก แล้วก็การเล่นเสียง อันนี้เขาเก่งมากเลย ใช้เสียงสร้างบรรยากาศ สร้างจังหวะ มีทั้งสัมผัสอักษร คือใช้เสียงพยัญชนะต้นเหมือนกัน เช่นใน Sonnet 30 Sessions of Sweet Silent Thought เสียงสอเสือนุ่มๆเนี่ยช่วยสร้างบรรยากาศครุ่นคิดเงียบๆ หรือ woe to woe เสียง W ซ้ำๆ เน้นความเศร้าที่มันทับถมกัน แล้วก็มีสัมผัสสระ assonance คือใช้เสียงสระซ้ำๆ เช่นใน Sonnet 12 Borne on the Bier เสียงโอยาวๆ ช่วยให้รู้สึกถึงความหนักอึ้งของการแบกโลงศพ อะไรแบบนั้นนะครับ
Sonnet 30 ที่ยกตัวอย่างมาเมื่อกี้ เนื้อหามันเกี่ยวกับอะไรเหรอคะ ฟังจากคำแล้วดูเศร้าๆจัง
ใช่ครับ Sonnet 30 When to the Sessions of Sweet Silent Thought นี่ก็เป็นอีกบทที่สะท้อนอารมณ์ซับซ้อนได้ดีมาก คือกวีกำลังนั่งคิดถึงเรื่องเก่าๆ ในอดีตอย่างเงียบๆ Sweet Silent Thought แต่พอคิดไปคิดมา มันกลับเศร้าซะงั้น เขานึกถึงสิ่งที่ขาดหายไป Lack of many a thing I sought นึกถึงเพื่อนรักที่ตายไปแล้ว Precious friends hid in death's dateless night ความรักเก่าๆ ที่จบไปแล้ว Love's long since cancelled woe ความผิดหวังในอดีต grievances foregone มันเหมือนนั่งไล่ดูบัญชีความเศร้าของตัวเองเลยครับ แต่ว่าในสองบรรทัดสุดท้ายก็มีจุดเปลี่ยนสำคัญอีกแล้ว พอนึกถึงเพื่อนรัก dear friend ซึ่งก็คาดว่าเป็น fair youth คนเดิมนั่นแหละครับ ปุ๊บ ความเศร้าความสูญเสียทั้งหมด มันหายไปหมดเลย เหมือนได้รับการชดเชย But if the while I think on thee, dear friend, all losses are restored and sorrows end. เป็นการย้ำเลยว่ามิตรภาพความผูกพันนี่ มันมีพลังเยียวยาใจได้จริง ๆ
อ๋อ อย่างนี้นี่เองค่ะ พอได้ฟังการวิเคราะห์ ฟังตัวอย่างต่างๆ แล้วทำให้เห็นภาพชัดขึ้นมากเลยนะคะว่า Sonnet ในมือเชคสเปียร์เนี่ยมันไม่ใช่แค่บทกวีรักหวานๆ 14 บรรทัดนะ แต่มันเป็นพื้นที่ที่แบบว่ายืดหยุ่นแล้วก็ทรงพลังมากๆ ในการสำรวจความซับซ้อนของชีวิตมนุษย์จริง ๆ ตั้งแต่เรื่องรัก ความปรารถนา ไปจนถึงเวลา ความตาย ความอิจฉาหรือแม้แต่พลังของศิลปะเอง
ใช่ครับ ประเด็นสำคัญที่เราได้คุยกันวันนี้ก็คือเชคสเปียร์เนี่ยเขาสามารถเอารูปแบบกวีที่มีกฎเกณฑ์ค่อนข้างเคร่งครัด มาผสมกับการแสดงออกทางอารมณ์ที่มันดิบ มันจริง และมันก็เข้าถึงง่ายมากๆ เขาท้าทายขนบเดิมๆ แล้วก็ชอบหักมุมความคาดหวังของเราเรื่อยๆ Sonnet ของเขาเลยเหมือนเป็นหน้าต่างให้เรามองเข้าไปเห็นจิตใจที่มันเต็มไปด้วยความรู้สึก ความปรารถนา ความกลัว ความขัดแย้งกำลังต่อสู้ดิ้นรนกับเรื่องรัก เรื่องชีวิต เรื่องศิลปะ มันทำให้เราเห็นว่า แม้จะผ่านมาหลายร้อยปีแล้วเนี่ย ความรู้สึกนึกคิดที่ซับซ้อนของคนยุคนั้น ก็ไม่ได้ต่างจากเราในตอนนี้เท่าไหร่เลยนะครับ
ค่ะ แล้วนี่ก็อาจจะเป็นคำถามทิ้งท้ายให้เราได้ลองเก็บไปคิดกันต่อนะคะ จาก Sonnet 18 ที่เชคสเปียร์บอกว่าบทกวีของเขาจะมอบความอมตะให้คนรักได้พอมองดูวันนี้ที่เรายังนั่งอ่านนั่งคุยนั่งวิเคราะห์ หรือแม้แต่รู้สึกอินไปกับบทกวีเหล่านี้ในศตวรรษที่ 21 เนี่ย มันพอจะพูดได้ไหมคะว่าเชคสเปียร์เขาทำสำเร็จจริง ๆ ในการเอาชนะเวลา เอาชนะความตาย อย่างน้อยก็สำหรับคำพูดของเขาแล้วก็ภาพของเธอที่เขาเก็บไว้ในบทกวีเหล่านั้น